Get strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของคนอุตรดิตถ์ที่ได้รับการนับถือมาอย่างยาวนานจากบรรพบุรุษจนถึงคนในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือหลวงพ่อเชียงแสนนั่นเองครับ หลวงพ่อเชียงแสนนั้นเป็นพระประธานในอุโบสถธรรมสภา วัดธรรมาธิปไตย จังหวัดอุตรดิตถ์ มีขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบแปด นิ้ว สูง หกสิบเจ็ด นิ้ว มีพุทธลักษณะปางมารวิชัย พระเกศทำเป็นเกศบัวตูน พระศกทำเป็นขมวดก้นหอย และเม็ดพระศกค่อนข้างที่จะเคือง พระพักตร์นั้นอวบอูมดูสมบูรณ์ และปรากฏรอยยิ้มเล็กน้อย พระเนตรเป็นแบบเนตรเนื้อซึ่งไม่ฝังมุก พระหนุเป็นรอยหยิก พระวรกายอวบอ้วนสมบูรณ์ ชายสังฆาตสั้นอยู่เหนือราวนมและแตกเป็นปากตะขาบ เนื้อโลหะสำริดบริสุทธิ์ สกุลช่างสุโขทัยเชียงแสน ได้รับอิทธิพลจากทางภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งสร้างในช่วงรอยต่อการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย มีอายุกว่า แปดร้อย ปี ซึ่งอดีตเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ในสมัยนั้น ได้อัญเชิญมาจากกรุงเทพมหานคร โดยลงมายังสถานีอุตรดิตถ์โดยทางรถไฟ และได้นำมาประดิษฐานที่อุโบสถธรรมสภาที่วัดธรรมาธิปไตย สำหรับวัดธรรมาธิปไตยนั้นเดิมชื่อวัดต้นมะขาม ตั้งอยู่ใกล้สี่แยกจุดตัดถนนอินใจมีกับถนนสำราญรื่น เป็นที่ตั้งของอาคารธรรมสภา ซึ่งเป็นสถานที่เก็บรักษาประตูวิหารวัดพระฝาง ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นประตูไม้แกะสลักที่มีความสวยงามที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์และสวยงามเป็นอันดับสอง รองจากบานประตูวัดสุทัศน์เทพวรารามครับ หลวงพ่อเชียงแสนนั้นเป็นพระพุทธรูปโบราณสมัยสุโขทัยเชียงแสนองค์สำคัญองค์หนึ่ง ซึ่งจะเป็นองค์ที่สำคัญหนึ่งในสององค์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ได้นำขึ้นมาจากวัดราชบูรณะในคราวเดียวกัน อีกองค์หนึ่งคือพระประธานที่อยู่วัดคุ้งตะเภา มีนามว่าหลวงพ่อสุโขทัยสำริด ความเชื่อถ้าหากว่าบูชาหลวงพ่อเชียงแสนนั้นนะครับ จะช่วยป้องกันสิ่งเลวร้ายได้ตลอดกาล ยังเป็นวัตถุมงคลในด้านเมตตามหานิยม ช่วยในเรื่องอยู่ยงคงกระพันชาตรี สามารถป้องกันและแก้โรคร้ายภัยไข้เจ็บได้ ปกป้องคุ้มครองผู้ที่บูชาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆได้ทั้งปวง ซึ่งประกอบไปด้วยมวลสารอาถรรพ์ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง แร่เหล็กน้ำพี้ ป้องกันภูตผีปีศาจแก้คุณไสยมนต์ดำ สอง แร่ดูดซับช่วยเรียกเงินเรียกทรัพย์ไม่ขาดสาย สาม เพชรหน้าทั่งช่วยเรียกทรัพย์และป้องกันภยันอันตราย สี่ หินสามกษัตริย์ช่วยทำให้มีกินมีใช้อย่างไม่ขาด ห้า ไม้พยางงิ้วดำช่วยกันคุณคนกันคุณผีและกันคุณไสย หก ลูกพระเจ้าห้าพระองค์เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่บูชา เจ็ด แก้วโป่งคามให้โชคลาภป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็น แปด ไม้มงคลเก้าชนิดช่วยหนุนป้องกันสร้างสิ่งมงคลและเสริมอำนาจบารมีแก่ผู้ที่บูชา เก้า ไหลดำไหลเขียวช่วยเรียกทรัพย์ให้โชคลาภและป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อหลวงพ่อเชียงแสนของร้านเราท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้และท่านยังสามารถที่จะติดต่อเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับและท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ